แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอบคุณคุณโอป้า คุณศักดิ์ศรีนิพา คุณนภัสและคุณสายฟรี V8 มากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ผมในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะครับ ก็อย่างเช่นเคยครับในซีรีส์นี้นะครับแล้วจริงๆก็เห็นแล้วแหละถ้าใครดูแล้วไม่ชอบใจก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าแค่มันออกเยอะแล้วก็เป็นสายรองๆเยอะนะครับ เราก็เลยไม่ทำคลิปแยกแล้วก็ไม่ได้ in detail อะไรกับ deck ไหนเลยนะครับนะตอนนั้นอย่างที่บอกคือไม่งั้นมันจะแดกทั้งเดือนของเราไปโดยที่แบบเราจะไม่ได้เห็นอะไรอย่างอื่นกันเลย แค่นี้เอาจริงๆว่าตามแผนก็คือโดนไปครึ่งเดือนแล้วนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับกับ ซูนนะครับผมนะก็รอบนี้เป็น clan เขียวทั้งหมดครับ deck แรกก็เป็นกีราฟ้าครับคือเอาจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่ากีราฟ้าพี่แกขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเรื่องว่าออกมาทำไมนะครับผมนะก็ มันเป็นของเสริม deck กีราฟ้านะซึ่ง ตัว deck มันอะมันโดน fix ว่าคุณต้องใส่กีราฟ้าพอกีราฟ้าเสร็จปุ๊บอะเกรดตั้งแต่ตัวเริ่มยันเกรด3อะมันก็เลยกลายเป็นแบบช่วงเวลาของกีราฟ้าแดกไปอย่างละเกรดละ4ใบ4ใบหมดเลยมันทำให้รู้สึกว่าตัว deck มันอะค่อนข้างจะบิดอะไรไม่ค่อยได้ทีเนี้ยพอเรามันโดนกินไปเยอะขนาดเนี้ยเกรด1มันก็ต้องไปใส่ทิ้งไตพีจีไม่งั้นจะเล่นไม่ได้พอจะเล่นไม่ได้เสร็จปุ๊บตัวที่ออกมาใหม่กีราฟ้ามันก็เลยจะเป็นในของตัว เรียกว่าไงอ่ะเป็นตัวเกรด1เนี่ยมันใส่ได้แค่2ใบ ที่เหลือเนี่ย ในส่วนของเกรด2มันก็จะมีตัวที่เป็นเล่นกับกีราฟ้าอีก4ใบซึ่ง มันโดน fix ค่อนข้างพอสมควรมาที่ตัวเกรด2ตัวอื่นก็จะเป็นตัวที่ Ignore Intercept หลักๆจะเป็น skill เกี่ยวกับการ Ignore Intercept แล้วก็จับ Paralyze แล้วก็ Ignore Intercept หลักๆเลยทีนี้ พอมาถึง ในส่วนของตัวเกรด3เนี่ย กีราฟ้าก็อย่างที่บอกกินไป4มีตัวเล่นกับกีราฟ้าก็เอาไปอีก4ดาร์คเฟสเอาไปอีก1แล้วก็รวมฮิวมาอีก4ซึ่งโอ้โหพระเจ้าช่วยนะครับมันใส่อะไรแทบไม่ได้เลยมันมีแค่ตัวเดียวอ่ะ มันมีแค่ตัวเดียวจริงๆนะครับมันมีแค่ตัวเดียวที่มันสล็อตเป็นสล็อตว่างแล้วก็จริงๆไม่อยากจะเปลี่ยนฮิวด้วยเพราะว่าหลักๆตัว deck มันก็แทบจะไม่มีอะไรกันอยู่แล้วนะครับในส่วนของ stride ก็เป็นกีฬาฟ้า4ครับแล้วก็สตาร์ควิเทลจริงๆ stun ตัว stun ตัวร่าง stride ใช้ง่ายใน Zero นะครับแล้วก็จะมีตัวพึ่งครับพึ่งได้จั่วอยู่แล้วก็ตัวตี hit paralyze หน้า paralyze หลัง นะครับอีก2ใบแล้วก็ Harmonic 1วิธีการเล่นของมันอ่ะมันจะไม่ได้หนีจากการเล่นกีฬาฟ้าเลยคือมันจะแบบปักลงมาแล้วลงมาไล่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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยตัว stride ของกีฬาฟ้ามันจะ support กับตัวกีฬาฟ้าแล้วก็เป็นการบวกพลังให้มันเฉยๆ deck มันอ่ะจะเน้นกับการว่า ignore intercept และตีแต่ตัวดัน ignore intercept ดันเสือกไม่ใช่กีฬาไฟนะครับมันก็เลยแบบรู้สึกว่าทำไมมันรู้สึกว่าจัดแล้วมันดูไม่ค่อยมีอะไรสำหรับใน deck นะครับแต่ก็ใครชอบกีฬาฟ้าก็จัดได้นะเอาจริงๆอันนี้คือเรานำเสนอในแง่ที่ว่าโอเคมันออกสายกีฬาฟ้ามาให้ trigger เป็นดอก9ครับต้องใช้มือเยอะนะครับในระดับหนึ่งพอเหมือนกันเพราะว่ามันต้องจั่วหาของเล่นพอสมควรนะครับโอเคไปที่ clan ต่อไปครับเกตเนเจอร์ Great Nature ครับ อันนี้อยากให้กลับไปดูที่ตัวของคลิปHonorary Professor นะครับ หรือ ไอตัว deck ศาสตราจารย์นั่นแหละ เพราะว่าอันเนี้ยมันเอาไปใส่แค่ deck นั้นตัวเดียวนะครับ ไอตัว Honorary Professor จริงๆ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่ deck นั้น deck เดียวก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ย มันอยู่กับ deck Break Ride ที่เอาไปทำเป็น hybrid Break Ride กึ่ง Break Ride กึ่ง ตัวของ Big Belly ก็ได้ แต่ทีเนี้ยมันก็ไม่ได้ดูเก่งหรืออะไรขึ้นมา มันหลักๆเนี่ยตัวเนี้ย ก็เลยจะไปอยู่ใน deck นั้นอย่างเดียว แล้วก็จะมี stride ตัวนี้ออกมาตัวนั้นก็อยู่ได้ทุก deck ของ Great Nature ตัวลงมาชี้เวลาตายหนึ่งตัวแล้วดึงเกรด3ขึ้นมือของ Great Nature เอาจริงๆใน Zero ก็แอบไม่น่าใช้เพราะมันไปดึง trigger ขึ้นมา ทั้งหมดมันก็เลยกลายรู้สึกว่าตัวเนี้ยให้น้องๆกลับไปดูคลิปนั้นก็ได้ครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปยัดใส่ในคลิปนั้น เพราะว่ามันอย่างที่เราบอกว่าตัวนี้มันออก ถ้าการ์ดจริงตัวนี้มันออกก่อน แต่ว่า Zero เสียกออกชุดนั้นมาก่อนตัวนี้นะครับนะอ่ะแล้วก็สุดท้ายครับกับเนโอเนต้าครับออกสาย อะไรนะ ออกสายไมเดนนะครับผมนะมันชื่อใช่ไหมมันชื่อไมเดนใช่ไหมไมเดนออฟอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับนะ สายนี้จะเป็นอีกสายหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นการ์ดเก่าแล้วก็ นำมาทำคู่ Legion เหมือนพวกดีคอร์ดเหมือนพวก ไดยูชะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง มันจะมีตัวเล่นที่เอาไว้เล่นกับชุดแรกออกมานะครับผมแล้วก็จะใส่หลักๆ ก็จะใส่ตัวที่ชื่อเหมือนกันหมดเลยนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะเล่น support ตัวที่ชื่อตัวไมเดนหมดเลยนะครับ จะเกรดหนึ่งก็จะมี PGG 4ทิ้งไต4อันนี้คือต้องใช้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัว support ชื่อไมเดนและเกรด2จะมี Lost Memory ครับไอตัวนี้ไว้จั่วนะครับชื่อเหมือนกันจั่ว ตัวรับ boost ถ้าจำไม่ผิดติดไมเดนเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัวเปลี่ยนชื่อ อันนี้ก็มันเป็นชื่ออะไรก็ได้ ก็เลยไม่ซีเรียสมาก ทีนี้ ตัวของเกรด3เนี่ยมันก็จะเป็นไมเดนรัวๆเหมือนกันนะครับ trigger นี่ไม่แน่ใจนะครับนะว่าอันนี้อาร์ตตอมเป็นคนจัดมาให้มันจะใส่คีย์9อย่างนี้จริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆก็เป็นไปได้ในการใส่คีย์9เพราะว่ามันมีตัวจั่วอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีใส่ตัวลาดังคูลัสใบหนึ่งและฮิว4ใบ ส่วน stride เนี่ยก็จะเป็นของไมเดน4ครับแล้วก็หลักๆก็จะเป็นพวกตัว GR ถ้าเกิดหมดเลยจะมีตัวของไอ้ ดากอนตัวนี้ที่เอาไว้บวกพลังตัวชื่อเหมือนกัน จริงๆอาจจะแทบไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำมันอาจจะแบบเรียกออกมาแล้วก็ตีตีตีเฉยตัว deck เนี้ยหลักๆครับมันจะ support ตัวไมเดนแล้วก็จะเก็บกองเหมือนเดิมนั่นแหละ มันจะไม่ได้ห่างจากวิธีการเล่นแบบนี้เท่าไหร่นะครับแล้วมีการเก็บกองแต่อาจจะไม่ได้เก็บเยอะเท่าสายลานังคูลัสนะครับเพราะว่าลานังคูลัสมันเก็บกองดีจริงๆ อันนั้นพูดตรงๆว่ามันเก็บกองโคตรโคตร work เลยแต่ว่า ด้วยตัวของสายมันเองอ่ะมันเป็นสภาพของ Legion อยู่แล้ว ถ้าจะเก็บกองดีด้วยเนี่ย deck มันจะแบบ perfect เกินไปนะครับ มันก็เลยแบบมีความที่แบบมีของตีแล้วก็จะมีหลักๆ ก็จะเป็นตัวที่ตีครับ รับ boost ออกมาทำท่าทำวงทำ wave อะไรก็ว่ากันไปครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว deck ของมันนะครับของแคนซูนซึ่งนะเอาจริงๆครับ Deck ของ clan ซูนเอาตรงว่ามันเป็นชุดหนึ่งที่ตัวออกมาได้เฉยๆ มันมีแค่เนโอเนต้าที่ออกมาแล้วแบบยังพอมีคนฮือฮาอย่างตัว Great Nature ก็ ตอนแรกออกมาเขาก็ไปทำเป็นสายไฮบริดกันนะครับผมนะก็เป็นสายไฮบริดที่แบบว่าใส่เบลลี่แล้วก็ใส่ตัวชานัวลงไปเล่นด้วยกัน พอไปเมกาโคโลนีเมกาโคโลนีหนักข้อเลย ตัวเมกาโคโลนีเอง ไม่สามารถเอามาเล่นได้เลย ตอนนั้นมันหาของเก่าไม่ได้ แล้วก็ออกมาจริงๆอ่ะในการ์ดจริงอ่ะมันทำอะไรเขาไม่ได้เลยใน Zero โอเค ยังมีตัวที่มีการแก้เทคอะไรเงี้ยยังพอทำได้ การ์ดจริงนี่ปวดตับพอสมควรนะครับ จริงๆ clan ซูนเนี่ยเป็นถือว่าเป็น clan ที่ออกในชุด GFT 02 แล้วก็ดูแบบไม่ได้หวือหวาที่สุดแหละนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ อย่างเช่นเคยชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรา อยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือน 35 บาท สามารถเป็น TRAP Member ได้ ฝากติดตามแฟนเพจด้วยผม VFT Channel วันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ